โอเคนะครับทุกคนตอนนี้นะครับทุกคนกำลังกดดูคลิปของช่อง KiCHiBEN อยู่นะครับนะ ซึ่งในคลิปนี้นั้นเราจะมาทำการสุ่ม อีเวนต์ซัมเมอร์นะครับ ด้วยแตงโม ต่อมาเท่าไหร่ไม่รู้เดี๋ยวเรามากดดูกันเท่าไหร่แตงโมปุ๊บ หมื่นสามหกร้อยเหรอ งั้นถ้าผมตั้งชื่อคลิปผมจะตั้งว่าหนึ่งหมื่นห้าพันแล้วกันนะ clickbait จัดๆโอเค ซึ่ง ซึ่งในคลิปนี้นั้น เราจะมาดูกันว่าเราจะได้ตัวละครอย่าง อ่า The Cactus ไม่ใช่สิ ที วี Cactus หรือเปล่านะครับนะ เป็นทีวี กระบองเพชรนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำการสุ่มด้วยงบ หนึ่งหมื่นสองพันแตงโม โอเค มา ทำไมได้นะคลิปที่แล้วผมสุ่มอีเตอร์ไปก็ไม่ได้ มา อะไรเนี่ยทำช่างมาเถอะโอเคครับผมนะ ซึ่งผมขอพูดเลยนะครับว่าหนึ่งหมื่นสามพันนี้ ถ้าผมไม่ได้ ผมก็ต้องมาฟาร์มใหม่ นะครับ ส่วนอีเวนต์สงกรานต์เนี่ย ก็ช่างหัวมัน อืม โอเค มาหนึ่งหมื่นสามพัน เลยก็ สูตรใช่ไหม สูตรเหรอ ผมสูตรไงดีวะ สูตร เอ่อ สูตรกระโดดแล้วกันนะ กระโดดขึ้น กระโดดลง กระโดดขึ้น ว้าย กระโดดลง กระโดดขึ้น ปุ๊บ นี่ไง เรียบร้อย perfect time กดปั๊บ เรียบร้อย เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนครับ เฮ้ย ผมขออนุญาตเดินแบบแอ๊กแล้วกันนะ มา ขออนุญาตแอ๊กเลย เออก็ โลแรกครับ โลแรกครับน้องๆ โอเค ซึ่ง ก็โลแรกอ่ะ เฮ้ยตึงเกินชายคนนี้ มาผมขอพูดตรงนี้นะครับว่า ไอ้หมื่นสองต่อจากเนี้ย ถ้าผมสุ่มได้อ่ะ ผมแจกคนดูเลย อืม ผมแจกคนดูเลย โอเคป่ะ ทุกคนก็ต้องภาวนาช่วยผมนะ ถ้าผมได้อ่ะ ผมผมจะแจกคนดูทุกคนเลยโอเคป่ะ มา let's go กดปั๊บ
Nice.
ฮะ เฮ้ย เฮ้ย ดวงKiCHiBENมันมาว่ะ โอเค ตอนนี้ผมแจกคนดูเลย เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย แอดครับ ถ้าแอดฟังผมอยู่นะ แอดไม่ต้องเอาแคตตัสมาแล้ว แอดเอาอีเตอร์มาให้ผมเลยครับ ผมอยากได้อีเตอร์ นะฮะ โอเค เฮ้ย อ้อย ตอนนึกว่า ไอ ดี bug นะครับ โอเค นึกว่ามัน bug อะไรอย่างงี้ สองตัว ฮะ อีเตอร์มึงดู ไหมมันได้สองอันเลยเนี่ย อีเตอร์ทำไมนายทำอย่างงี้ไม่ได้ มา ส่งให้หมดเลย ผมใจชื้นละ ชิวๆเลย ชิวๆเลย ซึ่งหมื่นสามก็ไม่รู้ว่าสุ่มได้กี่ครั้งนะ ผมพูดหมดไปเลยกดไปเลยกดไปเลยชิวๆเลย โหยชิวๆเลยชิวๆเลย อ้าย แอคกันละกัน หืม โอเค ฮ่าตึงจังวะ เฮ้ยเอามาอีกตัวหนึ่งก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคำพูด โอเคสามตัวโอ้ มันจะตึงไปไหม โอเคทุกคนปั๊บเรียบร้อยหมด อ่ะขึ้นไป โอ้ คลิปนี้แม่งโคตรดีคลิปที่แล้วอย่างเศร้าคลิปนี้แม่งได้ถึงสามตัว เป็นไง ขออนุญาตใส่สามตัวได้ป่ะใส่สามตัวป่ะวะ ปึ๊บ เฮ้ยใส่สามตัวไม่ได้ไม่เป็นไรได้สามตัว ทุกคนครับ ผมจะแจกหนึ่งตัวแล้วกันเออ ถ้าใครได้เจอผมนะครับนะ ไงดีวะ แจกหนึ่งตัวแจกไงดีวะ อ่า พิมพ์ชื่อ Roblox แล้วกันผมจะเอาชื่อ Roblox ไปใส่ในกรงล้อแล้วก็สุ่มแจกเลยแล้วกันนะโอเคปะคลิปในคลิปนี้แหละ เดี๋ยวแจกตอนไหนก็ อ่ะผมจะแจกตอนที่ผมได้ไอ้ไททันนี้แล้วกันโอเคปะ พิมพ์ไว้เลยพิมพ์ไว้เลยเดี๋ยวแจกเลยตัวหนึ่ง เออ ก็ ก็บอกว่าจะแจกแล้วอะโอเคทุกคนคลิปนี้มีเท่านี้โอ้คลิปนี้แม่งโคตรดี ส่วนอีเวนต์สงกรานต์นะครับคิดว่าไม่น่าได้ฟาร์มหรอกเฮ้ยผมไม่รู้ว่าอีเวนต์สงกรานต์มันมีไข่อยู่ใน map หรือเปล่านะถ้ามีไข่อยู่ใน map ทุกคนก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับนะ โอเคซึ่งในคลิปนี้ก็ขออนุญาตที่จะ ปิดคลิปไปอย่างสวยงามโอเคครับผมบ๊ายบาย